สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบัณฑิตามาเล่านะคะ วันนี้ก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ โดยเฉพาะ ทาสแมวนะ คลิปนี้ก็คือแบบเอาใจทาสแมวโดยเฉพาะนะคะ ก็คือจาก เมื่อสาม สามเดือนสี่เดือนที่แล้วนะคะ น้องแป้ง น้องแป้งได้ท้อง แล้วก็คลอดลูกออกมาเมื่อประมาณเดือนสิงหานะคะ วันที่หก ตอนห้าทุ่มครึ่งนะคะ เป็น หนึ่งมีมีหนึ่งตัวก็คือน้องมีตังตอนนี้ก็เกือบสองเดือนแล้วนะคะ ทุกคน พัฒนาการของน้องนี่คือแบบซนมากตอนนี้นะคะ แล้วก็ ทุกคนแบบว่า จุดศูนย์รวมของทุกคนก็คือมีตังนะคะ ทุกคน คือทั้งแม่ทั้งน้องทั้งตาทั้งยายนะคะ แล้วก็แบบ เดินตัวเมย์เองก็คือแบบ <laughs> วุ่นวายอยู่กับมีตังนะคะ คืออย่างนี้ ตอนน้องออกมาใหม่ๆน้องจะแบบนอนทั้งวันเลยนะคะ กินนมก็คือแป้งเขาจะไม่ค่อยมีนมให้น้องกิน ก็คือต้องแบบไปซื้อนมแพะมาให้ ก็น้องก็กินกินเสร็จแล้วคราวนี้ พอเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนได้เดือนกว่าๆเดือนครึ่งเนาะก็เลย ซื้ออาหารเปียกมานะคะ เห็นน้องๆหลายๆคนบอกเออพี่ลองลองใช้อาหารเปียกดูสิเพราะว่าปกติแล้วอะเอ่อตอนเมย์เลี้ยงแมวนะคะเมย์ไม่ได้ใช้อาหารเปียกเพราะว่า ตอนนั้นเนาะณตอนนั้นคือน่าจะยังไม่นิยมก็เลยแบบเออไม่เคยใช้นะคะ แต่ว่าน้องมีตังก็คือกินข้าวได้ขย้ำปลาอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตาเขาจะขย้ำนะคะแล้วก็น้องเขากินได้แต่ว่า พอเจออาหารเนี่ยก็จะบำรุงพวกข้นพวกอ่า ความสวยของ ฟันอะไรเงี้ยไปด้วยก็เลยเออซื้อมานะคะ คราวนี้ ก็เลยแบบ เอามาให้กิน ก็กินนะคะ ไม่ใช่น้องมีตังตัวเดียวคือแป้งด้วยแล้วก็ เยเปาด้วย <laughs> ตอนนี้ขยับเป็นเยเปานะเพราะว่าแบบ ตอนนั้นเขาเป็น แมวโตที่สุดในบ้านนะคะพอตอนนี้ เป็นเยเปาแล้วเขารักมากเลยนะรักมีตังก็คือเวลามีตังจะเดินออกมาข้างล่างเนี่ยเขาก็จะแบบ เดินมาคาบให้ขึ้นไปข้างบนนะคะ ลงมาไม่ได้เพราะว่ามี น้องหมาอีกสองตัวอยู่ข้างล่างก็กลัวกลัวจะกัดอะไรเงี้ยนะความคิดของเขานะคะกลัวเป๊ปซี่จะกัดกลัวคูลิ่งจะกัดอะไรเงี้ยก็คือแบบเออ ก็ไม่ได้ไม่ได้ลงมา แต่ว่าโดยส่วนตัว มีตังแล้วว่าเขาซนมากทุกคน คือซื้อไม้ตบมาให้นะคะ ซื้อไม้ตบมาให้แล้วก็ เขาก็เล่นนะเออแต่แต่เขากลัวไอ้ไอ้ ของเล่นที่เป็นนูปิดปิดอะที่ดังปิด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 อย่างเงี้ยน้องเขากลัวมากเลยตอนนั้นตอนแรกนะแต่ตอนนี้คือยายเขาเอาไปเล่นแล้วไอ้ไอ้ปิดปิดมันหลุดไปแล้ว <laughs> เขาก็เลยแบบเอามาเล่นได้นะคะเออคราวนี้ ที่จะเล่าให้ฟังก็คือ ทาสแมวนะคะ ก็คือว่า โดยส่วนตัวแล้วอะเมย์เป็นคนที่เลี้ยงแมวมาเยอะมากเลยตั้งแต่เด็กนะไม่รู้กี่สิบตัวมาแล้วนะคะ แต่ว่าพัฒนาการมีตังเนี่ยคือหลุดหน้าไปมากเลย ปกติแมวหนึ่งเดือนกว่าๆจะไม่ค่อยแบบ รู้อะไรเยอะขนาดนี้นะคะ โอ้แต่อันนี้คือหูรู้มาก รู้มากจริงๆ รู้ถึงขนาดที่ว่า เวลาตากินข้าวเนี่ยเขาจะเดินไปเขาก็จะร้องเขาก็จะขึ้นไปนั่งบนตัก ตาก็บอกเอารอก่อนนะเดี๋ยวเอาข้าวให้อะไรเงี้ยนะคะคราวนี้ เขาก็จะ ลงมานั่งรออ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่รู้ก็คือ เวลาตานอนอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินไปห้าเดินไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ตาเขาก็จะแบบมีตั้งมีตั้งอะไรเงี้ยยายเขาจะเรียกมาตั้ง <laughs> อะไรเงี้ยนะคะอ่าคืออะไรก็ได้แต่ว่าให้ลงท้ายด้วยตังตังเขาก็จะวิ่งไปหมดแหละมีตังมาตังอะไรก็แล้วแต่ก็จะวิ่งไปหมดแหละ ความซนของเขานี่คือเกือบจะ อ่าเอาชีวิตไม่รอดมาหลายครั้งแล้วนะคะก็คือเขาวิ่งไวปื๊ดเดียว ยายตอนเช้าเขาจะมาหุงข้าวนะเขาจะเปิดประตูปุ๊บเนี่ยแล้วข้างล่างเขาคือเขาก็จะวิ่งมาเขาจะปิดประตูเกือบจะงับทุกรอบนะ <laughs> จนตอนนี้คือแบบเข็ดแหละไม่วิ่งแหละ และอีกอย่างหนึ่ง เวลากัดนะคะเขาเขาชอบกัดแล้วฟันเขาคมมากเลย เขาก็จะแบบว่ามากัดกัดเนี่ยเมย์ก็จะใช้ ตีสองนิ้วเคาะปุ๊บลงไปเขาก็จะกลัววิ่งหนีไป แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ พัฒนาการเขาเป็นไปได้ยังไงอันนี้เมย์แบบตกใจมากเลยก็คือ เวลาเรียกชื่อ เขาจะมองหน้า มีตั้งอะไรเงี้ยเขาก็จะมองหน้าเสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งมาหาแล้วก็ เอามือมาจับจับจับดึงดึงอะไรเงี้ยนะคะโอ้ยสุดยอดแล้ว แมวสมัยนี้นี่คือเก่งมากนะคะไม่แน่ใจว่า <laughs> เขาแบบได้สารอาหารมาจากตอนท้องหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะ พัฒนาการเขาก็คือชอบกระโดดนะคะกระโดดสูงๆอย่างเงี้ย เราก็กลัวเขาว่าเออจะตกลงมาอะไรเงี้ย ก็ แต่ว่า เวลามาเดินกับหญ้าเงี้ยเขาก็จะไม่เดินนะเขากลัว พื้นมันจะแบบ นุ่มๆอะไรเงี้ยเขาเขาไม่เคยเดินนะเขาเดินแต่ปูนอะไรเงี้ยนะคะ อืมแม่แป้งก็มาแหละ แม่แป้งมาเฝ้าแล้วค่ะโอ้แม่แป้งมาเฝ้านะคะตอนนี้ก็คือมีตังอาจจะหลับไปแล้วแหละเลยแม่แป้งก็เลยมาเฝ้าเมย์อยู่ที่นี่นะคะถึงเวลาก็ไปให้นมก็คือยังกินนมอยู่กินทั้งนม กินทั้งข้าวก็กินอาหารเปียกก็กินแต่ว่าตอนนี้ก็คือเน้นอาหารเปียกไปก่อนเพราะว่าบำรุงข้นบำรุง อ่าผิวพรรณน้องนะคะ ก็ วันนี้ก็คือแบบเอาความซนห้องมีตังมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะขอบคุณน้องมดด้วยที่มาตัดต่อคลิปให้นะคะ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ